สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ด ปลาครับผมใส่เบ็ดปลาเหยื่อไส้เดือนในนาข้าวครับพี่น้องพี่น้องสิเห็นบ่ครับลุงกินน้ำพี่น้องโอ้โหนี่ครับ ลุงกินน้ำ นี่ครับพี่น้อง นี่เขาจะใส่เลาะนี่ แบบบรรยากาศแบบว่า ตรงไหตรงหน้านี่ครับ น้ำก็มีอยู่ บ่หลายแล้วครับเลาะนี่ เลาะปลาอยู่ค่านี่แหละครับพี่น้องเนี่ยมองไม้เขาจะใส่เลาะนี่เลย นี่ครับพี่น้องเห็นบรรยากาศ ก็สิมีแต่ต้นยูคาแหละครับพี่น้อง เอาพี่น้องนี่ครับ ให้เบิ่งลุงกินน้ำน้ำพี่น้อง บรรยากาศดีๆครับพี่น้องตอนค่ำๆ ทางนี้ก็ตะเวนกำลังสิตกดินครับพี่น้อง ทางหนึ่งก็ลุงกินน้ำครับพี่น้อง ครับผมบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าพี่น้อง นี่ ฝนตกลิ้นนี่ครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กฝนตกลิ้นดีดีพี่น้อง นี่ครับผมลุงกินน้ำกับสีหาเบิ้งยากแล้วครับคู่มือนี่ ครับให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ แบบบ้านน้ำกันพี่น้องตรงไห้ตรงหน้าอีสานบ้านเฮา นะครับ ใส่เบ็ดเลาะนี่ละพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่หกโมงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิปักเบ็ดกัน เป็นจังไดครับพี่น้อง ตาลุ่นน้ำกันบาดที่นี่ ครับไปปักเบ็ดกันครับ นี่ครับพี่น้องความงามของลุงกินน้ำครับพี่น้อง ครับให้เห็นบรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องตรงไห้ตรงหน้า อ่ะพี่น้องปักเบ็ดกันครับ อ่าครับพี่น้องเหยื่อหมานเฮา คือเก่าครับนี่ เหยื่อหมานคือเก่า ใส่เดือน ใส่เดือนใส่เป็นใส่เดือนน้อยๆครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็นแบบเบิดโตเลยครับพี่น้องเพราะว่า ปลาหน่อยกินจังบ่ร้อน กว่าถุงมือ มันนี้มาหาสิบหลังคือเก่าครับพี่น้อง ก็ หายากครับเหยื่อนี่ครับ เบ็ด บ้านๆเลยครับพี่น้องมัน เบ็ดเป็นกันครับพี่น้อง ครับผม เรียบร้อยครับ ครับพี่น้องใส่ให้เบิ่งอีกหลังนึงครับ นี่ครับเบ็ดผมมีสองตองนะครับพี่น้องไปที่เอาไปเฮ็ดก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับผม จังบ่ได้เขาเอิ้นเนี่ย บ่ได้ ยักดูครับพี่น้อง ใส่สองอันเลย หมายถึงว่า ยามเขาจะใส่อีกเบอร์หนึ่งเขาก็ เอาขั้นเก่านี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ นี่ผมใส่เบอร์สิบเอ็ดนี่ พี่น้อง กะว่า เอาปลาตัวใหญ่เนี่ย <laughs> เรียกแขกน้ำพี่น้อง เอาครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะถามมาลุ้นกันครับ มาครับพี่น้องมาลุ้นเบ็ดครับมาที่นี่ <laughs> ถึงเวลาลุ้นเบ็ดแล้วพี่น้อง หลังจากใส่ไว้บางค่ำนะ เบิ่งกันเลยครับพี่น้อง โอ้หลังนี่ถือปลาด้วยพี่น้อง ปลายังล่ะ นะครับผม คือ จังนิ่งๆพี่น้องขาวๆนะ โอ้ยปลาเข็ง ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ครับแต่ว่ามัน ตายนะครับเขาก็ตายพี่น้อง เข็งใหญ่ๆเลย เก็บครับผม ไปครับรุ่นต่อ ขั้นมันบดแจงนี่ สั่งจะยุ่งนะครับพี่น้องยุ่งหลายหลาย ยุ่งแบบ หลายแห้ง โอ้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ติงครับพี่น้องติง หลังนี้ติงครับพี่น้องนั่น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  ติงแกควายสิ ติงควายเด็กน้องปลาเข็งคือ โอ้ ปลาดุกพี่น้อง โอ้ปลาเข็ง โอ้ <laughs> นี่ครับปลาเข็งตัวตัวปลาเข็งตัวตัวใหญ่ครับพี่น้อง เบิ้งครับ โอ้นะ ตัวแรกก็ซ้ำนี่แหละอือปลาเข็งแม่ใหญ่เลยครับ โอ้พี่น้องเบิ้งหลังนี่ครับ เกี่ยวกัวเขา เกี่ยวกัวเขา โอ้ ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งก็ตัวใหญ่แต่ว่า นี่ครับพี่น้อง ถือปลาเข็งอีกแล้ว มันปลาเข็งเนี่ยมือนี้ มันปลาเข็งตัวพี่น้องมัน แถวนี้ปลาเข็งหลาย หลังนี้ก็มีดึงนะครับพี่น้องครับ ดึงเกี่ยวกอเข่าอยู่ ปลายังพี่น้องปลายัง อู้อีกแล้วครับพี่น้องปลาเข็งไหม ปลาเข็งหมดตัวหน่อยนะครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่ พุ่นนะ นี่ครับพี่น้องอู้ยปลาเข็ง เบิ้งพี่น้องปลาเข็งใหญ่ พุ่นนะ โอ้โหโหโห ให้ปลาเข็งใหญ่ๆเหรอพี่น้องมันนี่ ไปครับผม หลังนี้เป็นจังไดล่ะพี่น้อง จงมีห้อยดึงอยู่ ดึงอยู่ครับแต่ว่าบ่อยู่ ดึงซื่อๆตัวนี่ <laughs> ปลาก็คือสิบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง เขาเอิ่นว่าไง มันแหลงหลาย <laughs> เพื่อบ่ได้ขึ้นมาหลังนี้จะเงียบครับพี่น้อง เงียบกิ๊บเลย เอ้ย เงียบแบบ บ่ดึงเลยครับ พี่น้อง หลังนี้ ปลาคือจึงดึงยุบยับยุบยับ โอ้พี่น้องนะครับปลาดุกขวาง ขึ้นยังไงล่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือจะขวางนี้ครับผม ตาแดงๆนี่เลยมาแล้วครับพี่น้อง นี่ปลาดุก โอ้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ไปเบิ่งปลาดุกพี่น้อง นี่ เอา มาแล้วครับ ปลาดุกตัวงามอยู่ครับพี่น้อง หลังนี้ หลังนี้ยังมีดินด้วยครับมีดินมีดึง มีดินมีดึงอยู่ครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ปลาดุกไหม พี่น้องโอ้ ดุกไหม ตัวงามแท้พี่น้องโอ้ย นี่ครับผม ดุกงามๆอีกแล้วพี่น้องโอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องโตปลาดุก สุดยอดแล้วครับพี่น้องงามๆเลย อุ้ย มันครับพี่น้องค่ำคืนนี้ก็ได้ เอาละครับ นะครับพี่น้อง เปลี่ยนหัวหมอนะครับไฟ ไฟเบิดเหมือนไฟอ่อน มาสองหัว หลังนี้บ่ถือครับผมนิ่ง พี่น้องหลังนี้มีดึงด้วยครับ <laughs> แต่ว่าเลี้ยวบ่เห็นเห็นครับเห็นแต่ใบไม้ใบ ใบยูคาหลาย ดึงอยู่ครับบ่ถือ ดึงซื่อๆ ครับผม รุ่นต่อครับผม โอ้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง โอ้ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง ปลาอย่างง้อ ขวางครับพี่น้องขวาง ขวางกัวเขานี่ครับพี่น้อง ของกว่าเขาของกว่าเขา โอ้โหพี่น้องเห็นบ่ครับ ปลาคอปลาคอ นี่พี่น้องสิให้เบิ่ง มันขวาง กว่าเขา เดี๋ยวผมขอเอาขึ้นมาให้เบิ่งก่อนครับพี่น้องของ นี่ครับผมโตปลาโอ้ย งามอีกแล้วครับพี่น้อง ไปเลยพันนี้โอ้ย ปลามันจะโตงามครับ ยอดครับ นะครับรุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หลังนี้เงียบครับผมสายย้อนเตเซะว่าถือครับ หลังนี้คือมีค่อยดึงครับพี่น้อง มีการดึง โอ้โห ปลาไหลครับพี่น้องนี่ ปลาไหลก็มาครับพี่น้องเออ ปลาไหลก็มา นี่ครับผม ปลาไหลก็มาครับนี่ เก็บขออนุญาตเก็บครับผม โอ้พี่น้องหลังนี่ นี่คือดึงจมล่ะพี่น้องเอ้ย ดึงอยู่บ่ บ่มีเหินบ่มีแนวอยู่ นี่ครับ สร้างแต่ยุ่งครับพี่น้องยุ่งหลายแห่ง ค่ำๆเนี่ยย่ำไอ้ย่ำมืดๆเนี่ยครับ ไปครับพี่น้อง รุ่นต่อ ผมมีแนวกินเลยพี่น้องเหงื่อยังคือเก่าเหงื่อยังคือเก่าเลยเออ เหงื่อยังคือเก่าครับพี่น้องไปหลุดหลังไหมครับ โอ้ หลังนี่ แนวดึงเป็ดพี่น้อง โอ้ย มันดึงจังสิ มันดึงเป็นสิ มันอีหยังล่ะพี่น้อง คือดึงแนวนี่ ดึงแนวนี้มันโตอีหยังน้อพี่น้อง บ่มีโตครับพี่น้องเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเป็นหยังวะ ครับผม มีแต่หญ้าครับพี่น้องปลาไหลแหละผมว่าดึงแบบนี้ บ่อยู่ครับ นี่ครับผมใส่หมองน้องน้ำ หมองน้องนี่บ่ถือเลยครับพี่น้องเอ้ย หมองน้องนี่บ่ถือเลยนี่ แต่ปลาหน่อยคือมาตอดเบิด <laughs> บ่มีเฮ้ยเนี่ย บ่มีแนว ยังไงมาปัวมาเบียเลย ม เงียบกิ๊บครับพี่น้องเนี่ย บัวบัวบัวเบียครับบัวคือให้หน้าเลยครับเนี่ย นี่ครับพี่น้องผลงานเฮาพี่น้องผมกูเบ็ดได้นะครับเพราะว่าผมบ่มีเหยื่อตาย นี่ครับพี่น้อง ค่ำคืนนี่พี่น้อง เอา นี่ครับผม ในหลายอยู่ ปลามีแต่ตัวงามพี่น้องปลาเข็งนี่ก็ตัวใหญ่ปลาคอปลาดุกนี่ก็ได้การเลยครับพี่น้องโอ้ นี่ครับผม ได้การอยู่ได้การอยู่พี่น้อง นี่ครับเฮ้ย เด็ดๆเลยครับมันนี้ มันมัน ครับพี่น้องมันนี้ผลงานครับพี่น้อง ได้การอยู่ครับ หลายอยู่กับสิบเดเทนะครับพี่น้องมันคำมันมืดมันเทเนี่ย ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเขากับผมวันนี้หากินแบบบ้านก็มาลุ่นเบ็ด ตอนกลางคืนครับพี่น้องน้ำหน้าเขาโอ้ได้การอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีเหยื่อไทยก็ต้องกู้แล้วครับพี่น้องมันเหยื่อเบิดละ หลอนส่วนใหญ่หลอนเบิดกันย่างอยู่หลังสองหลังก็เลยกู้เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปสิเป็นหยังก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ